สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ย่างเข้าหน้าฝนแล้วฝนตกลงมาโปรยปลายเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในยามหน้าฝนแบบนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี ศูนย์แปด นะคะ คันนี้นะราคาเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานหน้าฝนนะคะ คันนี้เลยตอบโจทย์เลยนะ ผ่อนเบาๆอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ถึงจะเป็นรถปี ศูนย์แปด ปีเก่านะคะ แต่ว่าสภาพนะคะไม่ได้เก่าตามปีนะ ได้สภาพใหม่ๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นรังผึ้งตัดด้วยสีเทาสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดขอบเส้นกลางด้วยเส้นโครเมียมดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector โคมใหญ่ๆขาวๆเลยนะ โคมไม่เหลืองไม่ขุ่นนะคะ โคมใสๆงามๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตสี่รูโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เดี๋ยวนัดเปิดแฝกให้อะ อ่า สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านใน รอยตะเข็บด้านในเดิมๆเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ เห็นเด่นชัดนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โลโก้ติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานเลยนะคะ กันร้อนกันแดดกันฝนได้ทุกฤดูเลยนะ แล้วก็ราคาเบาๆผ่อนสบายๆด้วยนะคะ คันนี้ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลย รับประกันนะคะ รถที่เรานะคะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะ ไม่มีร่องเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมนะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้นะคะ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ผ่อน สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ สภาพสวยๆงามๆ แนะนำคันนี้เลยนะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ภายในก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพทำสปาให้ใหม่ทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ รายละเอียดภายในของรถคันนี้ก็มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนะ ตรงแผงประตูหนึ่งช่องเล็กๆนะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะคะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะ หน้าจอเรือนไมล์คันนี้นะคะ ก็จะติดอยู่ตรงกลางของตัวรถนะคะ เรือนไมล์จะอยู่ตรงกลางนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ วิทยุ ซี ดี ได้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเลยนะคะ สภาพภายในนี่คือแบบใหม่ๆสวยๆเลยนะ คอนโซลนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มีในส่วนของ เก๊ะนะคะ ก็เก็บในส่วนของคู่มือของรถไว้ให้ลูกค้านะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เป็นรถปีเก่านะคะ แต่ว่าสภาพภายในนี่สวยมากนะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นลายตารางสวยๆเลยนะ เบาะผ้าคือแบบไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ เบาะเต็มๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะคันนี้ข้อดีของเบาะผ้าก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะสองฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็เขามีในส่วนของอาที่แขวนถุงแขวนสัมภาระให้ด้วยนะคะ นี่หนึ่งที่นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถเปิดนะ เป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ มีไฟตรงเก๋งตรงกลางให้นะคะอ่าไฟติดนะคะนี่ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ อยากจะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ รถสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ ถ้าสนใจรีบมาทักมาจับมาจองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ โอ้โห กว้างๆเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางนี่ใส่ได้ สองสาม ใบเลยนะ ด้านล่างนะคะ เขามีอะไรมาให้เรานะ มาเปิดดูกัน อ่ะ อ่า ด้านล่างมีล้ออะไหล่อุปกรณ์ให้นะคะ อยู่ครบเลยนะ บอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆเลย จุดเม็ดอาร์ตกลมๆสวยงามนะคะ ลูกค้านะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นี่คือแบบคุ้มๆเลยนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆชัดเจน ขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะ ที่กำลังมองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี ปี สองพันแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอบโจทย์หน้าฝนช่วงนี้เลยนะ รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆคันนี้เลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ รับประกันว่ารถที่เรานะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ตะเข็บเดิมๆกลมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆเลย หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สวยๆงามๆเลย ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี ศูนย์แปด นะคะ กับราคาเบาๆนะคะ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ตอบโจทย์ช่วงหน้าฝนเลยนะคะ คันนี้ก็ตกผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ รับรองว่ารถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ